พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่วัดสังฆารามอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยครับมีการจัดพิธีอัญเชิญพระเกศมาลาขึ้นประดิษฐานเหนือพระเศียรพระพุทธอสีติวัสสามหาบพิตรครับณมณฑลพิธีหน้าองค์สมเด็จพระร่วงเจ้าณ พุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะครับวัดสังฆารามตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนายธีรยุทธ์สำราญทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายแด่พระสุขวโรไทยที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 5 เจ้าอาวาสวัดสังฆารามประธานฝ่ายสงฆ์ พระโสพลธรรมวงศ์เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารเจ้าคณะแขวงวัดสามพระยากรุงเทพมหานครครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาในพิธีอัญเชิญพระเกศมาลาขึ้นประดิษฐานเหนือพระเศียรพระพุทธอสีติวัสสามหาบพิตรครับ
โดยสมเด็จพระร่วงเจ้านะครับพระพุทธรูปบังเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าคราวมหามงคลสมัยรัชกาลที่9นะครับมีพระชนมพรรษา 80 พรรษา ขนาดความสูงอยู่ที่ 35 เมตร ความกว้าง 9 เมตรนะครับถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา น้อมระลึกอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรละครับ